สวัสดีจ้าพี่น้องเช้านี้กะมาที่งานบัณฑิตน้อย จบอนุบาลสามแล้วเด้พี่น้อง หน้าตาจึงสิหล่อเหลาจึงสิพี่น้องจ้า นี่ก็คือบรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ยเจ้าคิดว่าลูกชายข่อยสิออกมาเป็นแบบใด อืมเบิ่งดีๆเด้อนั่น ยิ้มมวยมวยมาแล้ว โอ้ยหล่อบ่พี่น้องแต่งตัวขึ้น พุ่นนะอื้อหือหล่อเลิศค่ะ บอกได้เลยนะคะ งานนี้สาวๆตรึม <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศที่เพิ่นนั่นให้ถ่ายรูปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอวดลูกชายเฮ้ยลูกชายน้อยก็คือกัน พูด เอาคักๆโลดอือหือ พูดน่ะ อืมให้เฝ้าถ่ายอืม เอาเข้าไป จักกี่รูปกี่รูปก็เอาเข้าไป จังใดจังใด งานนี้ข่อยอวดลูกชายค่ะ ลูกชายข่อยหล่อ เลิศคือพ่อมันนั่นล่ะหล่อคือพ่อมันเลย